ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Philos Gamer นี่จะเป็นเกม Security House เป็นเกมที่เราจะต้องเล่นเป็นยาม รักษาความปลอดภัยแล้วก็ตรวจตารถที่เข้าออกจากบริษัท ซึ่งมันจะเป็น horror game แล้วก็จะมาลองเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ ในมันมี continue เนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ยดูสิ เอามาถึงก็มีรถมาเลยเหรอข้างหน้านั้น รถใช่ไหม มีรถนี่ว่า คุณคือบริการที่จะต้องตรวจเช็ครถที่เข้าออกจากบริษัทนี้ บริษัท เกี่ยวกับ แลบ ระวังตัวด้วย ก็คือเราจะต้องทำการตรวจรถ ที่เข้าออก ว่ามีรถคันไหนที่ตรงตามทะเบียนที่เรา นี่ละมั้ง นี่มันทะเบียนรถใช่ไหม มีชื่อแล้วก็ทะเบียนรถ เราก็จะไป ตรวจ ทำไมมันจ้าอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ตรวจทะเบียนรถก่อนว่าใช่ไหม มันคือตัวอะไรวะ L I หนึ่งเก้าศูนย์ M สามสอง นี่มีมีมีชื่ออีวานเมสัน แล้วก็ให้เขาเข้าไปได้ นะ อ่าเดี๋ยวจะปล่อยให้เข้าไป เอาเฮ้ยอย่าค้าง ไอ้ปุ่มกดไม่ได้ โอเค เหมือนจะเป็นพนักงานที่ทำงานตอนกลางคืนนะ ทำงานแลบอะไรสักอย่างนี่แหละ เห็นเราไปยืนตรงนั้นเลย ยืนรอรถตรงนี้เลย มาแล้ว สี่เก้าหนึ่งศูนย์ Z ห้าหก ไม่มี อ้าว รถแปลกปลอม ไปไป อาจจะไล่เขาไป เป็นยามกะกลางคืนคนเดียวนี่มัน น่ากลัวจริงๆนะวังเวง เราไป อ๋อ เราไปไม่ได้ เราไป มันไม่ให้เราเดินไป มันตึ๊กแค่เนี้ย เดี๋ยวเราจะมาดูทะเบียนหลัง เหมือนกันอะทะเบียนหน้าหลังอะ อ้าว X สองร้อย Q ศูนย์เก้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วก็ให้ไปไม่ได้ โอเค ยืนดักนี่เลย ปิดไฟก่อน มาละ มาละ J ศูนย์หนึ่งศูนย์ G สามสี่ นี่ วันนี้ แจ็คกิน แจ็คกินอะไร เฮ้ย มันล้มใหญ่เข้าทางนู้นไม่ได้ ไปเลยแจ็ค มาแล้ว มาละ มาละ สี่เก้าหนึ่งศูนย์ G ห้าหก เอ๊ะ เหมือน เหมือน เหมือนจะคุ้นๆนะ เสียงอะไรวะ มันมีเสียงอะไรด้วย G เก้าหนึ่งศูนย์ ไม่มีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ปิดประตูวะ ไอเสียงเมื่อกี้เป็นเสียงประตูปิด เนี่ยอ่านดิ ร่างกายของฉันนั้นเป็นสีฟ้าเกือบทั้งหมด จากการที่ได้รับยาอย่างต่อเนื่อง ฉันป่วย รู้สึกเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา แต่ แต่พวกเขาไม่หยุด แต่ไม่มีใครหยุดเลย ในทางตรงกันข้าม พวกเขาก็แค่พูดต่อ แล้วก็ อะไรเนี่ยมันคือคำขู่แล้วเนี่ย เกลียด พวกเขาจะฉีดยาระงับระงับประสาทให้ ถ้าหากคนพวกนั้นนั้นกรีดร้อง ฉันสงสัยเหลือเกินว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่านาย ถูกดึงอวัยวะออกเป็นส่วนๆเลยอะไรอย่างนี้เหรอ น่าจะแปลว่าอย่างนี้นะ นายจะยังกรีดร้องอยู่ใช่ไหม ฉันจะเริ่มต้นจากตายเป็นคนแรกเลย What the fuck เอาละเริ่มจากคำขู่ละ ใครก็ไม่รู้นะ มันไปยังเนี่ย มันยังอยู่เหรอ เนี่ยนี่แน่เลย ไม่ใช่อ่ะ แกไม่ใช่ ไปไกล เฮ้ยระวังนะเว้ย มันขู่แล้วนะ ต่อไปจะ มันขู่แล้วล่ะ โดนไล่ออกเฉยเลย คุณถูกไล่ออกแล้ว คุณจะไม่ทำงานที่นี่อีก เราจะทำไอการทดลองนี้ไม่สำเร็จถ้าหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเขา โดนไล่ออก <laughs> เล่นใหม่ รถต้องสงสัยมาแล้ว เอส สองร้อย คิว ศูนย์เก้า มันป้ายทะเบียนเดียวกับไอ้คันเมื่อกี้เลยอ๋อเจอคำคุยแล้ว เจอคำคุยแล้วจ้ะ เอส สองร้อย คิว ศูนย์เก้า ไม่มี ไม่ใช่ นี่มันปลอมป้ายทะเบียนของแซมนี่หว่าเลยน้ำกี้ใครปิดประตูฮะเกเราไม่ถูกเราไม่ถูกไล่ออก <laughs> เอ หนึ่งเก้าศูนย์ เอ็ม สามสอง นี่ อันเล็ก เจ ศูนย์หนึ่งศูนย์ จี สามสี่ มี เฮ้ย เสียงเลยวะ วิทยุเรามีสีแปลกๆไง ไอ หนึ่งเก้าศูนย์ เอ็ม สามสอง มี สี่เก้าหนึ่งศูนย์ แซด ห้าหก สี่เก้าหนึ่งศูนย์ แซด ห้าหก ใช่ บี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เค เก้าหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชื่ออะไรวะ <laughs> บี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เค เก้าหนึ่ง บี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เค เก้าหนึ่ง โอเค อยู่ในป้อมไม่ปลอดภัย ทำไมรู้สึกว่าอยู่ในป้อมมัน มันดูน่ากลัวกว่าอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกดีกว่า อยู่ในป้อม อยู่ในป้อมไม่ปลอดภัยไงไม่รู้ไง โอเค ฉันจะอยู่ข้างนอกนี่แหละ <laughs> เออ ทำไมไม่มีรถมาเลยอ่ะ ไม่มีใครมาเลย หรือว่าเราต้องเข้า เข้าไปในป้อมเพื่อ เพื่อจบภารกิจ เดี๋ยว ผมทำใจเข้าก่อนเมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนจะมีรถมาชนเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในละ ปั๊บ ปั๊บ นั่น มาแล้วรถปริศนา มาอย่างเร็วเลย ตายซะแล้วแจ็ค เฮ้ยแต่ว่าป้อมทำจากอิฐนะ มันชน ชนง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เพลงอย่างมันเลย โอเค สำหรับในเกม Security House นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้ว ก็เป็นเกมที่สั้นๆเล่นง่ายๆนะ ยาก แต่มันก็แบบว่าทำเอาตกใจนิดๆ คือมันก็ไม่ได้หลอนเลยมากนะ ก็โอเคใช้ได้